สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เจอกับไอ้เก่งนะครับผมวันนี้มาแปลกที่นะครับผมวันนี้ เอามาถ่ายทำกันใน สถานที่ทำงานนะครับผมตอนนี้พักเที่ยงอยู่ครับ นี่ครับผมเจ๊เก่งจะคั่วลาบจอกนี่ฮะ นี่ ลาบนะครับผม ลาบหมูนะฮะเราจะไม่กินดิบนะครับผมเดี๋ยวเก่งจะลองคั่วดูนะฮะ ว่ารสชาติมันจะเป็นอย่างไรนะครับผมมาชมกันนะครับ เสียบปลั๊กก่อนนะครับผมนี่จะใช้กระทะไฟฟ้านะครับผม ตั้งหม้อกระทะแล้วใช้ไฟ โอ้ ว้าว ใส่น้ำลงไปนิดนึง ใส่น้ำลงไปพอประมาณนะครับผม เดี๋ยวเรารอน้ำนี้เดือดก่อนนะฮะ นี่ครับผมเราก็เทลาบเราลงไป นี่ครับตอนนี้ กำลังเดือดแล้วครับผมได้เก่งจะใส่พริกนะฮะพริกจากเครื่องปรุงก๋วยเตี๋ยวนะครับผม ที่เราได้มา แล้วใส่แล้วครับ เทพริกลงไปเลย2ถุงเลยนะครับ นี่ ว้าว แล้วก็โคนครับ โอ้โหพริก เดี๋ยวพูดๆนะครับผม นี่ เราจะไม่กินดิบนะครับผมเราจะไม่กินดิบนะครับ นี่เก่ง ขออนุญาต นี่เอามานำมาคั่วนะครับผมต่อไปขั้นตอนต่อไปก็คือ รอให้มันแห้งนะครับผมรอให้น้ำมันแห้งนิดนึงนะฮะแล้วเราก็จะตักใส่ถ้วยนะครับผม นี่ครับผมเสร็จเรียบร้อย ลาบคั่วของเราครับผม มื้อเที่ยงมื้อนี้มาแล้วครับผม มารับประทานกันก่อนเลยครับวันนี้อาหารมื้อเที่ยงของเรานะครับ ลาบคั่วครับท่านผู้ชม โอเคครับเสร็จเรียบร้อยครับนี่ครับผม ลาบคั่วของเรา <laughs> ลาบจอก20 บาทนะครับผมสามารถคั่วได้ขนาดนี้สำหรับ รับประทานคนเดียวหรือว่า2คนได้เลยนะฮะมาฮะเดี๋ยวเก่งลองชิมให้ดูนะครับผม กดเข้าสักครู่นะครับ ลองชิมดู มื้อเที่ยงของเรานี่นะฮะ พักครับผม โอเคฮะใช้ได้อยู่ เติมน้ำปลานิดนึง <laughs> จางเค็มครับผม โอเคครับผมท่านผู้ชม ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ มื้อนี้เป็นมื้อแรกครับผมที่ไอ้เก่งถ่าย มาตอนนะครับ พักเกี่ยวข้าวเที่ยงครับผม ฝากติดตามคลิปหน้าด้วยนะครับผม นี่คลิปสั้นๆนะฮะ ครับวันนี้ สวัสดีครับผมเก่งขออนุญาตกินข้าวกันนะครับผม บ๊ายบายครับ
You gotta focus on yourself, on your faith, on your dreams.